สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำพระฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานในโอกาสวันปากีสถานของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อความพระราชสารมีดังนี้พระท่านนายอาริฟ อาวีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานกรุงอิสลามบัด ในโอกาสวันปากีสถานข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพระนามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวปากีสถานตลอดระยะเวลาเจ็ดทศวรรษของความสัมพันธ์ฉันมิตรที่แนบแน่นระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ถึงการพัฒนาความร่วมมืออย่างเข้มแข็งของทั้งสองประเทศ ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความเข้าใจอันดีและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันจะทำให้สัมพันธไมตรีและความร่วมมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าการท่องเที่ยวและการศึกษาเจริญงอกงามยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่การฝึกสนามยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกศูนย์การทหารราบอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทอดพระเนตรการฝึกภาคสนามของนักเรียนในร้อยชั้นปีที่สี่รุ่นที่เจ็ดสิบเอ็ดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการฝึกหลักสูตรการรบแบบจู่โจมเพื่อปรับพื้นฐานทางทหารให้นักเรียนในร้อยมีความรู้ความสามารถทางด้านการทหาร และเสริมสร้างคุณลักษณะผู้นำความแข็งแกร่งตลอดจนให้มีความคุ้นเคยกับภูมิประเทศสามารถอดทนต่อความยากลำบากให้สมกับที่จะเป็นผู้นำหน่วยทหารในอนาคต โดยมีหน่วยและเหล่าสายวิทยาการเป็นผู้ทำการฝึกในภูมิประเทศที่เหมาะสมแบ่งเป็นสามภาคการฝึกคือภาคที่ตั้งและป่าที่ราบจำนวน ยี่สิบสี่ วัน ทำการฝึกปฏิบัติกิจเฉพาะบุคคลและหน่วยทำการฝึกในวิชาอาวุธวิชาฝ่ายอำนวยการวิชาหน่วยทหารขนาดเล็กเพื่อให้ทำหน้าที่ผู้บังคับหน่วยทหารขนาดเล็กระดับหมู่ได้ ภาคป่าภูเขาจำนวน ยี่สิบสาม วันทำการฝึกปฏิบัติกิจเฉพาะเป็นบุคคลและเป็นหน่วยในวิชาสื่อสารวิชาการปฐมพยาบาลในสนาม การฝึกตามสถานการณ์ระดับหมวดปืนเล็กในรูปแบบปัญหาสถานการณ์ต่อเนื่องเพื่อให้ทำหน้าที่ผู้บังคับหน่วยทหารขนาดเล็กในระดับหมวดได้ ภาคป่าที่ลุ่มทะเลและการรบในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างจำนวน ยี่สิบเอ็ด วันทำการฝึกเรื่องการดำรงชีพในทะเลการใช้เรือยางการสละเรือใหญ่การฝึกปัญหาตามสถานการณ์ต่อเนื่องในพื้นที่ชายฝั่งทะเลการฝึกจะเป็นการปฏิบัติประกอบปัญหาการฝึกต่อเนื่องการปฏิบัติร่วมกับอากาศยานใช้การเคลื่อนย้ายทางอากาศการยุดส่งทางอากาศการแทรกซึมจากทางบกทางน้ำและทางอากาศเพื่อให้ทำหน้าที่ผู้บังคับหน่วยทหารขนาดเล็กระดับหมวดในสภาพภูมิประเทศที่เป็นสิ่งปลูกสร้างได้ ในวันนี้เป็นการฝึกในเรื่องหน่วยทหารขนาดเล็กปฏิบัติการทางยุทธวิธีโดยปฏิบัติร่วมกับอากาศยานมีสาธิตการไต่ลงทางดิ่งจากเฮลิคอปเตอร์การโจมตีโดยฉับพลันและการส่งกลับสายแพทย์ทางอากาศ นอกจากการฝึกทางยุทธวิธีแล้วนักเรียนหลักสูตรการรบแบบจู่โจมจะต้องจะต้องทำการทดสอบร่างกายและทดสอบกิจเฉพาะในระหว่างการฝึกที่สำคัญอาทิการเดินเร็วประกอบเครื่องสนามระยะทาง หก ไมล์ สิบสอง ไมล์ และ สิบเจ็ด ไมล์ การว่ายน้ำชุดจู่โจมระยะทาง หนึ่งร้อย เมตรการทดสอบสนามชุดปฏิบัติการรบและการยิงปืนด้วยกระสุนจริง ทั้งนี้การปฏิบัติการของหน่วยทหารขนาดเล็กปฏิบัติการเป็นอิสระเป็นกำลังที่จัดจากหน่วยเฉพาะกิจพันจู่โจมมาจากเหล่าทหารราบซึ่งเป็นกำลังรบหลักที่รุกเคลื่อนที่เข้าหาข้าศึกด้วยการเดินเท้าและทำการยิงด้วยอาวุธประจำกายจนถึงการต่อสู้ในระยะประชิดเข้าทำลายข้าศึกและแย่งยึดภูมิประเทศเพื่อนำชัยชนะมาสู่สมรภูมิในขั้นสุดท้ายได้รับสมญานามว่าทหารราบราชินีแห่งการรบ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนามเป็นการสร้างขวัญสร้างกำลังใจให้นักเรียนในร้อยเกิดความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกปฏิบัติและศึกษาวิชาทหารให้ดีเมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้เป็นกำลังสำคัญช่วยปกป้องประเทศชาติให้สถาพรสืบไป เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดหนองตาแต้มอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในพิธีสมโภชและยกฉัตรเหนือพระประธานประจำอุโบสถซึ่งทางวัดได้จัดสร้างฉัตรห้าชั้นขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรและทรงประเคนพัดรองที่ระลึกแด่พระสงฆ์ทรงศีลประธานสงฆ์ถวายศีลพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์สมโภช เสร็จแล้วทรงพระดำเนินจากศาลาเฉลิมพระเกียรติไปยังอุโบสถ ทรงถือสายสูตรยกฉัตรขึ้นเหนือพระประธานประจำอุโบสถ ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระประธานประจำอุโบสถ วัดหนองตาแต้มเป็นวัดราชเดิมเป็นสำนักสงฆ์ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อมาถูกปล่อยร้างชาวบ้านจึงนิมนต์พระสงฆ์จากวัดนาห้วยมาจำพรรษา และมีการก่อสร้างศาลาการประเรียนและอุโบสถขึ้นได้รับการยกฐานะเป็นวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ใช้ชื่อว่าวัดเฉลิมประดิษฐารามและได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดหนองตาแต้มเพื่อให้สอดคล้องกับหมู่ชื่อหมู่บ้านซึ่งเป็นที่ตั้งวัด ได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มีการก่อสร้างเสนาสนะกุฏิและพัฒนาวัดเรื่อยมาเพื่อเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์และเป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชน ปัจจุบันมีพระครูวิริยาธิการีหรือหลวงพ่อเปียกเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวมสิบเจ็ดรูป โอกาสนี้ทรงพระสุหร่ายทรงโปรยดอกมะลิที่พระพุทธรูปจำลองและเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อนัด พร้อมทั้งทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติพระครูประภาสสุตกิจหรือหลวงพ่อนัดอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองตาแต้มพระภิกษุที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และใกล้เคียง จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาเฉลิมพระเกียรติพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธา แปด คนที่เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูลและผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินบำรุงวัด สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทอดพระเนตรการรำบวงสรวงท้าวสุรนารีในงานพิธีฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาในงานพิธีฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ทรงวางพานบายศรีถวายสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีจากนั้นนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเฝ้าถวายผ้าสบายเพื่อทรงอธิษฐานจิต แล้วพระราชทานผ้าสบายคืนแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อเชิญขึ้นห่มอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีในโอกาสต่อไป พร้อมกันนี้พระราชทานผ้าสบายแก่นายอำเภอ สามสิบสอง อำเภอเพื่อเชิญไปห่มอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีประจำอำเภอด้วย สำหรับอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีณบริเวณหน้าประตูชุมพลแห่งนี้ชาวจังหวัดนครราชสีมาร่วมใจกันสร้างขึ้นโดยเชิญอัฐิของท้าวสุรนารีมาบรรจุไว้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจและรำลึกถึงคุณงามความดีของท้าวสุรนารี โอกาสนี้ทอดพระเนตรรำบวงสรวงท้าวสุรนารีโดยเหล่าสตรีชาวนครราชสีมาจำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้า คนแต่งกายด้วยชุดไทยสีชมพูคาดสบายทองทัดดอกสาธรดอกไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมา มีกระบวนการรำแบ่งเป็นสี่ช่วงคือช่วงบทนำเข้าสู่การแสดงช่วงบทถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วยดนตรีมโหรีโคราช ช่วงวัฒนธรรมพื้นถิ่นเพลงรำโทนเฉลิมฉลองสถาปนาเมืองนครราชสีมาครบ ห้าร้อยห้าสิบห้า ปี และช่วงการรำตีบทประกอบทำนองสรพัญญะซึ่งกล่าวถึงวีรกรรมของท้าวสุรนารีโดยถือเป็นมงคลสูงสุดแก่ผู้รำ งานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเทิดทูนวีรกรรมของท้าวสุรนารีหรือย่าโม วีรสตรีที่รวบรวมคนไทยกอบกู้เมืองนครราชสีมาจากกองทัพข้าศึกจนได้รับชัยชนะเมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นท้าวสุรนารีตลอดจนส่งเสริมให้เยาวชนไทยตระหนักถึงความกล้าหาญเสียสละปลุกจิตสำนึกความรักชาติและเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่งดงามแสดงศักยภาพของจังหวัดนครราชสีมาที่พัฒนาความเจริญรุ่งเรืองมาอย่างต่อเนื่องยาวนานโดยงานปีนี้จะจัดต่อเนื่อง สิบสอง วัน สิบสอง คืนจนถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หม่อมเจ้าเฉลิมศึกทรงเป็นประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัลพระราชทานแก่นักเรียนที่ชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาและผลิตภาพยนตร์สั้นและประธานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสามนาทีที่หอวชิราวุธานุสรณ์หอสมุดแห่งชาติเขตดุสิตกรุงเทพมหานครหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่คณะนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาประวัติศาสตร์พระราชประวัติพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและรางวัลพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแก่คณะนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการเรียนรู้มหาธีรราชปัญญาผ่านการผลิตภาพยนตร์สั้นในหัวข้อทำดีดีกว่าขอพรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดโดยมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หก และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเพื่อส่งเสริมการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยอย่างสร้างสรรค์ จากนั้นประธานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีและประพฤติดีในเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หก และสมเด็จพระนางและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน พร้อมทั้งประทานเงินสนับสนุนกองทุนในพระนามสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีแก่สถาบันการศึกษาในเครือข่าย ยี่สิบเอ็ด แห่งเพื่อสืบสานพระปณิธานด้านการศึกษาของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีต่อเนื่องเป็นปีที่สิบสอง องคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่นทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาจำนวน สองร้อยห้าสิบหก โครงการในพื้นที่ แปดร้อยห้า หมู่บ้านในจังหวัดจันทบุรีระยองและตราดและอยู่ระหว่างดำเนินการในปีนี้อีก สี่สิบสอง โครงการ นอกจากนี้ยังได้ติดตามการบริหารจัดการรายคณะเพื่อตอบโจทย์ยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบบริหารจัดการของมหาวิทยาลัยในการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นที่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏและแผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศร่วมกับสำนักงานนโยบายอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ช่วงบ่ายองคมนตรีติดตามผลการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมซึ่งเป็นการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริงในพื้นที่ชุมชนเพื่อบ่มเพาะให้นักศึกษามีทักษะชีวิตที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาเกี่ยวกับการดำเนินงานบริหารในกิจกรรมโครงการต่างๆเพื่อยกระดับศักยภาพและคุณภาพชีวิตของนักศึกษา จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเพื่อเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีอาทิการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์จากเห็ดต้นกกเสือจันทบูรณ์และการใช้โมเดลเศรษฐกิจแบบ บี ซี จี เพื่อยกระดับรายได้ให้ชุมชน องคมนตรีเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ที่ห้องประชุมอาคารปฏิบัติการหนึ่งศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนมีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกับการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญเรื่องความร่วมมือของหน่วยงานที่สนับสนุนมูลนิธิโครงการหลวงเพื่อให้เกิดการประสานความร่วมมือในงานพัฒนาพื้นที่สูงเช่นสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตหกให้การอบรมหมอดินอาสาสนับสนุนโครงการธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ส่งเสริมการผลิตและใช้สารอินทรีย์ปรับปรุงบำรุงดินฟื้นฟูและป้องกันการชะล้างพังทลายของดินด้วยหญ้าแฝก สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคห้าสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงและศูนย์วิชาการสารเสพติดภาคเหนือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดทำคู่มือวัคซีนวัยรุ่นโครงการหลวงแนะนำความรู้ในการป้องกันยาเสพติดและสนับสนุนอาชีพศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่จัดอบรมการเพาะกล้าแก่เยาวชนอบรมการผลิตอาหารหมักสุกรเพื่อลดต้นทุนพัฒนาผลิตภัณฑ์หัตถกรรมชนเผ่าให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและสตรี จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ